สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ ผมมีโอกาสได้ไปงานของ Tudor นะครับ เป็นงานที่เอานาฬิกา Novelty 2023 มาให้ดูกันนะครับ ก็มีการเก็บภาพมาสักเล็กน้อยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูกันด้วยนะครับ เริ่มกันที่เรือนแรกกันเลยดีกว่านะครับ เรือนแรกก็จะเป็นตระกูล Black Bay นะครับ ซึ่งเป็น Black Bay ไซส์ 41 มิลที่ก็ขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะ แต่ว่าความพิเศษเนี่ยจะอยู่ที่มาในคู่สีใหม่นะครับ เป็นสีที่เป็นหน้าปัดดำนะ แล้วก็ขอบเป็นสีแดงๆนะครับ ก็สังเกตดูว่าตัวเรือนเนี่ยจะมีความหนานิดนึงนะตามสไตล์ Black Bay รุ่นปกตินะ แต่ว่าก็จะโดดเด่นที่เรื่องของตัวคู่สีใหม่นี่แหละที่แบบก็เข้ากับตัวสาย stainless steel แล้วก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Black Bay เนี่ยสายจะมีแบบเป็นหมุดๆแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ดูสวยดีนะ ซึ่งตอนขึ้นข้อก็ประมาณนี้นะครับ ลองให้ดูสักหน่อย คือ 41 มิลบนข้อมือ 5.5 นิ้วของผมเนี่ย ก็พอใส่ได้นะ จริงๆ ไม่ได้แย่มากนะครับ คือถ้าเกิดเป็นคนข้อมือใหญ่กว่านี้ประมาณสัก 6.5 นิ้วเนี่ยผมว่ายังไงก็ใส่สวยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือน Black Bay ที่มากับสาย Oyster นะ เป็นสายที่ขัดด้านมาหมดเลย เรื่องคุณภาพการผลิตนี่ก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงลองตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นสาย Jubilee ให้ดู ตัวสาย Jubilee นี่ผมแอบรู้สึกว่ามันเหมือนจะเข้ามากกว่าตัวสาย steel สาย Oyster นะ คือด้วยความที่หน้าตามันดูวินเทจอยู่แล้วนะครับตระกูลนี้นะ พอมาเปลี่ยนเป็นสายแบบนี้มันก็ยิ่งเข้ากันได้ดีนะครับ คือต้องแอบเล่างี้นะว่าก่อนหน้านี้รุ่นที่มันเป็นสีแดงอะโลโก้เขาอะมันเคยเป็นแบบรูปกุหลาบมาด้วยนะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยจะดูย้อนยุคดูวินเทจมากกว่านี้เยอะเลย แต่อันเนี้ยผมว่ามันก็ดูโอเคนะครับ สาย Jubilee ในแนวนี้มันก็ไปด้วยกันกับหน้าตาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า buckle ยังเป็นแบบเงาๆอยู่นะ ยังไม่ได้เป็น Jubilee ขึ้นข้อกันสักหน่อย ก็สาย Jubilee เนี่ยต้องบอกว่าทำให้นาฬิกาไซส์ใหญ่ๆเนี่ยมันใส่ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะ ทั้งที่ตัวเรือนมันดูแบบค่อนข้างจะใหญ่กว่าข้อมือผมนะครับ แต่ว่า fitting บนข้อนี่คือดีมากเลย ตัวต่อมาเป็นสายยางนะครับ สายยางนี่ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นสายยางที่คุณภาพดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าตัว lug ของเขาอ่ะมันจะเป็นการเกาะเข้าไปอย่างเงี้ย สายจะเกาะเข้าไปด้านในตัว end link ซึ่งค่อนข้างจะแปลกตาดีนะ ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับ โดยที่มันก็สามารถเคลื่อนอย่างเงี้ย เคลื่อนได้แบบอิสระมากๆเลยนะ คือสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้โดยง่ายนะครับ แล้วก็สายนิ่มๆมาก ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้เหมือนกับพวกเข็มของ Tudor แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีกว่าที่คิดนะ ขึ้นข้อก็จริงๆถือว่ามีความแปลกตานิดนึงนะ คือผมแอบรู้สึกว่าตัวสายยางอะเวลาขึ้นข้อปั๊บมันจะดูแบบมีความใหญ่ๆไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ไม่ชินเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ รู้สึกว่าตัวสายเหล็กอะเผลอๆน่าจะใส่ได้ง่ายกว่าตัวสายยางด้วยซ้ำนะครับ อันนี้คนข้อมือใหญ่น่าจะโอเค ส่วนตัวต่อมาเนี่ยไฮไลท์เลยนะครับ นั่นก็คือ Tudor Black Bay 54 นั่นเองนะครับ ก็เป็นรุ่นที่คล้ายๆกับตัว Tudor Black Bay 58 นะครับ แต่ว่าขนาด sizing เนี่ยลดลงมาเหลือ 37 มิล ซึ่ง finishing คุณภาพตัวเรือนนี่ก็ถือว่าดีมากๆนะครับทำมาแบบขัดมาสวยเลย แล้วก็อย่างหนึ่งที่รู้สึกได้เลยนะครับ ก็คือมันเป็นนาฬิกาที่เหมือนจะไซส์เล็กอะแต่ว่าใส่จริงไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะ คือแอบรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นนาฬิกาที่มันไม่ได้ย่อลงมาเยอะมากเท่าไหร่นะครับ คือใส่ใช้งานได้โอเคอะแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเรื่องสายอะสายดีมากนะครับ คือพอสายยางอะมันมาอยู่กับนาฬิกาไซส์เล็ก ๆ แบบนี้ผมแอบรู้สึกว่ามันโอเคมากกว่าไปอยู่บนเรือนใหญ่ๆนะทำให้คนข้อมือเล็กเนี่ยเป็นโอกาสอันดีเลยที่จะใส่เรือนนี้แบบเวอร์ชันที่เป็นสายยางนะครับ ก็ดีมากๆเลย ส่วน buckle ก็ทำมาดีมากนะครับ ก็เรื่องวัสดุเรื่องการ finishing ทุกอย่างเนี่ย work มากๆ แล้วก็ตรงนี้ให้ดูนะครับ สามารถ glide แบบนี้ได้นะครับ ก็คือเลื่อนเข้าเลื่อนออกเพื่อปรับแบบละเอียดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องถอดสายออกนะครับ สุดยอดมากๆนะตัวนี้ ขึ้นข้อให้ดูสักหน่อยนะครับ อันนี้เวอร์ชั่นข้อมือเล็กๆแบบผมนะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าขึ้นข้อแล้วมันจะดูเล็กกว่านี้ แต่พอใส่จริงปั๊บเนี่ย รู้สึกว่าfeeling มันเหมือนนาฬิกา 38 39 มิลมากกว่านะครับ ดังนั้นคนที่กังวลนะว่ามันจะเป็น Tudor ไซส์ 37 มิลที่ดูเล็กเกินไปไหม ต้องบอกว่าไม่นะ รู้สึกแบบโอเคกับข้อมือผมมากๆนะครับ 5.5 นิ้วนี่แบบ 37 มิลเป็นอะไรที่ perfect match มากๆนะครับ และยิ่งหน้าตามันไม่ได้ดูเล็ก มันก็เลยทำให้เป็นนาฬิกาไซส์เล็กที่ใส่แล้วแบบยังดูไม่ได้เขินมากอะไม่ดูเป็นนาฬิกาสาวเกินไป แต่ผู้หญิงก็ยังใส่ได้อยู่นะครับ ไซส์ประมาณนี้นะครับผมว่าเหมาะสมเลยนะครับอ่ะไปดูตัวที่เป็นสายเหล็กกันบ้าง ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเล็งตัวนี้กันเยอะนะครับ ก็ feeling ต่างกับตัวสายยางประมาณหนึ่งนะ ถ้าถามผมเอาจริงๆ ผมเลือกไม่ถูกเหมือนกันนะ ว่าจะเอาสายเหล็กสายยางนะครับ เพราะว่าดีทั้งคู่เลย แต่สายเหล็กอ่ะก็จะได้ feeling ที่แบบมันมีความ monotone มากขึ้นนะครับ ก็คือสายยางมันเหมือนจะมีสีดำมาตัดเยอะหน่อย แต่อันเนี้ยมันก็จะดูมีความแบบ bezel ดำหน้าปัดดำทุกอย่างมันก็จะดูมีความแบบสองสีอ่ะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นอีกการเปลี่ยนสายที่มันก็เปลี่ยน feeling นาฬิกาเหมือนกัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูเนี่ยก็คือขอบ bezel นะครับซูมให้ดูนิดนึงนะ มันก็จะรู้สึกว่าเหมือนตัวขอบมันมีความชิดตรงขอบตัวหยักๆด้านนอกอะอารมณ์ประมาณว่าเราจะไม่ค่อยเห็นตัวหยักแหลมๆอะชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่าตัวขอบมันดูบางมากๆอะตัว bezel insert นะแบบชิดตัวขอบ bezel ด้านนอกเลย ส่วนตัวสายก็ทำมาดีมากนะครับ เป็นสายสไตล์ที่คุ้นเคยกันอยู่ละ แฟนๆ Tudor ก็น่าจะชอบแบบนี้กันนะครับ buckle อะไรนี่ก็คุณภาพตามมาตรฐาน Tudor อยู่แล้วนะครับ การใช้งานทุกอย่างก็ลงตัวมาก แล้วก็แน่นอนมีระบบเลื่อนสายแบบนี้ด้วยนะครับ เหมือนกับตัวสายยาง ดังนั้นสมมติว่าเพื่อนๆใส่ใช้งานแล้วแบบอยากจะขยับสักหน่อยอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้โดยง่ายนะครับ อยู่บนข้อก็ประมาณนี้โอ้โหแบบ สุดยอดเลยอะผมว่า feeling ตอนอยู่บนข้อนี่แบบดีมากจริงๆอะคนข้อมือแบบ 5 นิ้ว 5.5 นิ้ว 6 นิ้วนี่มีกรี๊ดแน่นอนนะครับ อย่างที่เห็นอะคือมันไม่ได้ดูเล็กเลยนะ คือแบบผมรู้สึกว่ามัน เหมือน 39 มิลจริงๆนะครับ คือถ้าเกิดไม่ได้บอกว่ามันเป็น 37 นี่หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดกันได้เลยนะครับ ถือว่าดีงามมากๆเลยนะสำหรับการใส่บนข้อมือเล็กๆ แบบผมนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่ข้อมือเล็กเหมือนกันเนี่ยรับรองว่าถูกอกถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับเรือนนี้นะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ ส่วนตัวต่อมาเนี่ยก็คือตัว GMT หน้าขาวนะครับ ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เขาก็จะมี GMT Two Tone Pepsi แบบนี้แต่ว่าตัวหน้าปัดด้านในเป็นสีดำอันนี้ก็เหมือนกับว่าเปลี่ยนเป็นสีขาวง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยมีลุคที่มันเปลี่ยนไปพอสมควรนะ คือพอเป็นหน้าขาวปั๊บเนี่ย feeling มันก็จะดูมีความแบบรู้สึกมีความคุณหนูคุณหนูนะครับ หรือว่าคุณชายขึ้นมานิดนึง คือดูไปทางหรูหราออกแนวแบบมีความผู้ดีประมาณอย่างเงี้ย คือมันจะต่างกับหน้าดำนิดนึงอะหน้าดำมันจะดู Sport ลุยๆเลยอะเวลาขึ้นข้อก็จะแบบ feeling ต่างกันเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครที่เคยขึ้นข้อหน้าดำมาไอตัวนี้ก็จะอีกมิติหนึ่งเลยนะครับ จะดูมีความสว่างกว่ากันมากๆนะ แล้วก็ผมว่าดูแบบสุภาพมากกว่า ดูเรียบร้อยกว่าประมาณนึงอะแต่ว่าสังเกตดูนะครับว่าตัวเรือนมีความหนาประมาณนึงนะ แล้วก็สายที่เขาให้มาเนี่ยเป็นสายที่คุณภาพดีแต่บางไปหน่อยนะ ผมว่าเวลาขึ้นข้อถ้าเกิดเป็นคนข้อเล็กก็จะรู้สึกว่ามันขัดขัดกันนิดหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่อยากจะใส่แล้วแบบอยากให้ fitting ดีๆ ถ้าเกิดข้อไม่ได้ใหญ่มากอ่ะผมแนะนำว่าเป็นสายเหล็กดีกว่านะครับ คือความหนามันเท่าเดิมอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องของสายอ่ะสายมันจะดูมีความแบบคือสมบุกสมบันมากขึ้นอ่ะ แต่ว่าสายก็ยังรู้สึกบางๆอยู่ดีนะ อันนี้ผมรู้สึกว่ารุ่นนี้ให้สายมาบางแปลกๆเหมือนกันนะครับ เวลาใส่ขึ้นข้อก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเรือนอ่ะมันดูใหญ่กว่าสายประมาณนึงนะ แต่ว่าถ้าเกิดเอาเรื่องคุณภาพเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆตามมาตรฐานเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยสังเกตดูว่า buckle ไม่มีตัวที่แบบสามารถ gliding ได้นะ ก็คือไม่สามารถปรับแบบละเอียดเหมือนกับตัวเมื่อกี้ได้นะครับ ขึ้นข้อก็ประมาณนี้ เอาจริงๆ พอเอาอยู่นะ ข้อมือจิ๋วๆแบบผมอะทีแรกคิดว่าใส่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าพอลองขึ้นข้อปั๊บเนี่ยมันก็พอไปรอดนะสำหรับการใส่ตัว GMT นะครับ แต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดจะเอาแบบพอดีพอดีอ่ะผมว่า Black Bay ตัว 54อ่ะตัว 54อ่ะผมว่าน่าจะเหมาะกว่านะครับ อันนี้ก็แนะนำสำหรับคนข้อมือใหญ่นะ แล้วก็ตัวขอบ bezel เนี่ยหมุนให้ดูนิดนึงนะครับ หมุนได้ 2 ทิศทางตามสไตล์นาฬิกา GMT เลยก็ใช้ดูเวลาหลาย time zone ได้นะครับ ใช้งานสะดวกดีนะตัวนี้ก็ลองดูนะครับ ส่วนตัวต่อมาเนี่ยก็เป็นตระกูล Black Bay ทั่วไปละนะครับ เป็น Black Bay ที่แบบขนาดก็จะตามตัวเลขเลยนะครับ 30 36 39 41 อะไรแบบนี้นะครับ ก็ขนาดมีให้ดูทุกไซส์เลยนะในงานวันนี้ แต่ว่าอยากเอามาให้ดูเนี่ยเป็นตระกูลไซส์ใหญ่นะครับ อยู่บนข้อก็จะออกมาประมาณแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเวลาอยู่บนข้อเนี่ยใส่ใช้งานได้ดีนะ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นสาย Jubilee ดังนั้นมันก็สามารถรัดกับข้อมือได้ดีมากๆนะครับ เวลาหมุนขึ้นหมุนลงเนี่ย feeling ก็รู้สึกแบบค่อนข้างจะดูมีความเป็น dress watch มากๆนะ แต่ว่าหลายๆเรือนเนี่ยก็มีความแบบสีสันแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งเอาจริงๆ หลายๆ คนก็อาจจะไปเทียบกับพวก Datejust เหมือนกันนะของ Rolex ซึ่งมันก็มีความใกล้เคียงกันประมาณหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดเอาโดย detail เนี่ยหลายส่วนก็ต่างกันเยอะนะครับ อย่างเช่นพวก marker นะครับ เช่นพวกเข็มต่างๆ นานาเนี่ย คือหลายๆ ส่วนมันก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวอ่ะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เจอบน Rolex เท่าไหร่นะนาฬิกาทรงนี้ marker ประมาณแบบนี้นะครับ ก็ ลองดูเป็นไอเดียได้นะครับ คืออารมณ์ประมาณว่าใครที่อยากได้ Datejust แต่ว่าอยากได้หน้าปัดที่แบบมันดูมีความ sport sport ขึ้นมาหน่อย ดูลุยๆขึ้นมาหน่อย ไม่ได้จากจะเดรสมากนะครับ อยากจะให้มันมีlume มีการเรืองแสงที่มันดูอลังการขึ้นมา ทรง marker แนวแนวดำน้ำอะไรแบบนี้ แต่ว่ายังอยู่ในทรงของ Dress Watch แนวแนว Datejust อยู่ ตัวนี้ก็เหมือนจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำมาตอบโจทย์จุดนี้เหมือนกันนะครับ มีหลายไซส์เลยนะครับ ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ ไซส์ผู้หญิงอะไรแบบนี้ ถือว่าเป็นซีรีส์หนึ่งที่ทำ option มาให้เลือกได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็มีหลากหลายสีด้วย และตัวเครื่องเนี่ยเป็น chronometer ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นการอัปเกรดที่ดีมากๆนะครับของตระกูลนี้นะ ก็จะมีเขียนไว้ด้านล่างนะครับ ว่าตอนนี้คือแบบเป็น chronometer แล้วนะครับ เดินแม่นยำเที่ยงตรงมากๆนะครับ สุดยอดเลยซีรีส์นี้ ไซส์สาวๆก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ลองไปดูตัวจริงกันได้นะ มากับสายจูเวลรี่เนี่ยเหมาะสมมากๆเลย มีแบบพวกหลักพงหลักเพชรก็มีนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ความหรูหรามากขึ้นนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น Tudor Royal นะครับ Tudor Royal เนี่ยจริงๆออกมาก็พักหนึ่งละ แล้วก็สร้างกระแสได้ดีนะ ซึ่งตอนนี้มันก็มีสีใหม่นะครับ เป็นสีแบบทองทองน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ก็ใส่ขึ้นข้อแล้วแบบก็จะดูแบบคลาสสิกย้อนยุคประมาณหนึ่งนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าดูมีอายุนิดนึงนะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะ มันก็ดูวินเทจดีนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกสีหนึ่งที่โทนก็จะต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าก็จะความวินเทจมาครบมาเต็มมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็น Tudor Royal นะ อาจจะไม่ได้ลง detail เยอะนะครับ เพราะว่ามาแค่ 2 เรือนนี้ อ่ะและนี่ก็เป็นนาฬิกาใหม่ทั้งหมดที่มาจัดแสดงในงาน Tudor Novelty 2023 นะครับ ยังไงถ้าเกิดในอนาคตมีงานในแนวนี้อีกก็จะตามไปถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ